เป็นคนอื่นคงโดนหามลงเวที ทาเครุเองมันถึกทนจริงๆ สมกับเป็นเบอร์ 3 ของโลก สวัสดีครับแฟนมวยครับ ทาเครุก็ได้เปิดใจหลังเกมร้องไห้ทั้งน้ำตา ที่ไม่สามารถกระชากแชมป์จากซุปเปอร์เล็กมาได้นะฮะ หลังสู้จนครบ 5 ยก แม้จะโดนซุปเปอร์เล็กเตะเจาะยางอยู่ฝ่ายเดียวอย่างหนัก แต่ทาเครุเขาก็ตั้งใจนะครับ ที่จะนำชัยชนะ เพื่อมาสร้างแรงบันดาลใจให้คนญี่ปุ่นนะฮะ ไฟต์นี้ทาเครุก็ได้เผยว่า ผมฝึกซ้อมอย่างหนัก ทำงานอย่างหนักจริงๆ นะฮะ ผมพยายามคว้าชัยชนะ เพื่อจะสร้างขวัญกำลังใจให้คนญี่ปุ่น พวกเราเพิ่งเจอกับเหตุการณ์แผ่นดินไหว หลายคนสูญเสียจากเหตุการณ์นี้ แต่สุดท้ายผมก็ทำไม่ได้ ผมควรทำอะไรได้มากกว่านี้นะฮะ แม้เขาจะร้องไห้จนจะขาดใจ แต่ทาเครุก็ไม่ลืมที่จะขอบคุณแฟนๆ ทั้งที่อยู่ในฮอลล์และที่จ่ายผ่านเพย์เพอร์วิวที่เชียร์เขาด้วยนะฮะ ก็นับถือหัวจิตหัวใจของทาเครุที่เขากัดฟันสู้จนครบ 5 ยก แม้เขาจะเป็นฝ่ายที่โดนกระทำซะส่วนใหญ่นะฮะ โดนซุปเปอร์เล็กเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียว โดนเตะขาอย่างหนัก แต่เขาก็กัดฟันจนครบ 5 ยกนะฮะ เอาเขาปรบมือให้ทาเครุเลย ที่เขาเป็นนักสู้ของจริงนะฮะ โอ้โห หลังจบ 5 ยก ทาเครุก็แทบเดินไม่ได้นะฮะ ก็ต้องนั่งรถเข็นกันเลยทีเดียว เขาเจ็บหนักพอสมควรนะฮะ โดยเฉพาะที่ขาของเขามีอาการฟกช้ำและแดงก่ำเลยนะฮะ โอ้ ถึงต้องไปพบแพทย์เลยนะครับ พรุ่งนี้จะเดินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็ต้องเช็คอาการกันต่อไปว่าเขาจะเป็นอย่างไรนะฮะ แต่ไฟต์นี้ก็ต้องชื่นชมนะฮะ ชื่นชมทาเครุที่เขามาสู้กับซุปเปอร์เล็กได้แบบสนุกเลยทีเดียว ได้ลุ้นได้เสียวทุกช็อตทุกวินาที ก็ถือว่าแฟนมวยเนี่ยคุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอน สมกับเป็นคู่ระดับโลกของจริงนะฮะ สมกับเป็นเบอร์ 3 ของโลก เจ้าทาเครุเนี่ย ก็ถือว่ายังอยู่ในเส้นทางนะฮะ ถึงแพ้ไฟต์นี้ก็ไม่ได้เสียของ เขาก็ยังมีคู่ชกอีกเพียบที่เขาจะต้องได้เจอในอนาคตอีกแน่นอน เผลอๆ เนี่ยอาจจะได้เจอกับรถถังจิตรเมืองนนท์ คู่ชกที่เขาหมายมั่นปั้นมือ อยากเจอมานานแล้วนะฮะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าบอสชาตรีเนี่ยจะจัดให้ทาเครุเจอใครในไฟต์ต่อไปนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ติดตามข่าวสารวงการ MuayThai รวดเร็วทันใจฉับไว อย่าลืมไปติดตามกันได้ที่ไลน์ PK24 @PK24 อย่าลืมไปติดตามกันได้เลยนะครับผม